ไม่เปิดเน็ตนี่ครับ
เปิดอยู่นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่บัวขาวนะคะ กับน้องพลอยนะคะ เดินทางจะไปที่ศูนย์มาเจอนะคะชายเพิ่มกับคุณแม่ทองคูณนะคะ นี่ดูนะคะ ทักทายกันใหญ่เลยดูนะคะโอ้โหดูเจ้าตัวเล็กนะคะ เฮ้ยโอ้โห ดูนะคะ ไม่กลัวพี่บัวด้วยนะคะ ไม่กลัวพี่บัวของเรานะคะโอ้โห ไหนน้องพลอยเจอหน้าน้องเป็นยังไงลูก อะเจอหน้าน้องเป็นยังไงคะดูไปอ้อนคุณแม่เขานะคะ ไปอ้อนคุณแม่เขาใหญ่เลยนะคะ โอ้โห ดูคุณชายนะคะ ดูชายเพิ่มนะคะ ดูลูกสาวเราได้ทีเลยนะคะ ดูนางนะคะ โอ้ยลูกโอ้โหดูคุณแม่ตบงวงคูเลย นี่ โอ้โห คุณแม่ทองคูณนะคะ ดูนะคะชายเพิ่มไม่มีท่าทีจะกลัวพี่บัวเลยนะคะ โอ้โหเป็นมิตรกันจังเลยนะคะ เด็กๆน่ารักมากๆดูอ่ะขาที่ห้าก็โผล่นี่ ขาที่ห้าของน้องทองคูณน้องเพิ่มพูนก็ออกมาแล้วออกมาโชว์เห็นพี่บัวโชว์อยากโชว์กับพี่บัวมั่งนะคะโอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ย เห็นพี่บัวขาวของเราโชว์ขาที่ห้าคุณชายก็อยากโชว์ด้วยนะคะ คุณชายก็อยากโชว์ด้วยอ่ะ ไหนลูกสาวเราเป็นยังไงเนาะนี่ดูนะคะ โอ้โหดูนะคะนางอ้อนใหญ่เลยนะคะ มาเจอคุณแม่ทองคูณนะคะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหไหนลูกไหนดูชายเพิ่มไม่กลัวแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> ไปเล่นคราวก่อนชายเพิ่มหนีเลยนะคะแล้วตอนนี้ไหนขอจับหน่อยชี้พี่พลอยเอ้ยจุ๊บจุ๊บหน่อยชี้จุ๊บจุ๊บหน่อยชี้ดูนะคะ <laughs> มือน้อยๆนะคะจุ๊บดูลูกสาวเราอ้อนใหญ่เลยนะคะอ้อนใหญ่เลย <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เป็นวันแรกที่ได้เจอกัน
นี่ <laughs> โอ้ดูนะคะ ความน่ารักนะคะ มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ เรามาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ ตอนนี้จอดสนิทเลยนะคะ ติดไฟแดงแบบยาวๆเลยนะคะ ติดไฟแดงแบบยาวๆเลย
มาเจอน้องพลอยทองใช่ไหม
น้องพลอยบ่อพลอยบ่อพลอย ค่ะ น้องบ่อพลอยกับชายเพิ่มมาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ
ในพานจะพาน้องไป
กลับบ้านเนอะ
กลับบ้านไป
แล้วมาเจอกันนะคะ <laughs> เจอกันโดยไม่ได้นัดหมายดูนะคะชายเพิ่มชายเพิ่ม <laughs> ชายเพิ่ม <laughs> ชายเพิ่ม ดูนะคะ ความน่ารักนะคะ ของเจ้าตัวเล็กนะคะ โอ้โห ลูกสาวเราอ้อนคุณแม่เขาใหญ่เลยดูนะคะโอ้โหแม่ทำเหมือนแม่ตัวเองมากดูนะคะ ดูนางโอ้โหน้องพลอยดูชายเพิ่มนะคะโอ้ยอยากเล่นกับพี่จังอยากเล่นกับพี่จังดูนะคะ
ใหญ่เลยค่ะน้องโชว์เพื่อน เอาพวกโชว์
ความน่ารักนะคะ เด็กชายวัย3 เดือนนะคะไป
น้องโบพลอย
3 เดือนแล้วไป
น้องโบพลอยเต้นเก่งไหม
เอามาเตะหน่อยสิเตะหน่อยสิโอ้โหชายเพิ่มจะเตะบอลแล้ว
ให้เพิ่มเป็นตัวเตะเลย
นี่เหรอโอ้โหไม่ธรรมดานะคะ น้องพลอยน้องพลอยน้องพลอยมีลีลาเยอะนะคะ ดูนะคะลีลาเยอะชายเพิ่มเตะหน่อยเร็วอ่ะ <laughs> ดูนะคะ ดูนางดูนางอ่ะเตะเร็วเตะเตะ เตะเตะเตะกับพี่ก่อนลูกเตะกับน้องก่อนเร็วมา โอ้โหโชว์เลย
โชว์แล้วค่ะน้องบัวพลอย
โชว์ซะเลย อ่ะ action สวยๆอ่ะโอ้ โอ้โหอ่ะใช้เพิ่มใช้เพิ่มใช้เพิ่มโอ้ คุณแม่คือยาน คุณแม่คือยาน
แม่ทองพูนเห็นผู้บ่าวเลยเขาไปเลยค่ะเห็นผู้บ่าวแล้วหันดากใส่ให้เลยค่ะ
เออ ติดไฟแดงเลย
เห็นผู้บ่าวแล้วก็หันดากใส่
ให้ขอเลยแม่ ให้ทางเลยดิ เออดูนางเล็ก
หันดากใส่ผู้บ่าวเลย
โอ้ดูแม่ทองคูณไม่ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ ดูนะคะ
มาเจอกันโดยบังเอิญเด้อค่ะ
ใช้เพิ่มใช้เพิ่มใช้เพิ่มนะคะ
ก็เลยได้ถ่ายคลิปส่งแม่ๆ
ดูนะคะน่ารักน่ารักความน่ารักนะคะ ของชายเพิ่มนะคะ แล้วก็เด็กๆนะคะ ของเรามาเจอดูนะคะ โอ้โห คุณแม่รู้สึกว่าจะจิ้นกับพี่บัวหรือยังนี่คะ <laughs> จิ้นหรือยังคะจิ้นหรือยัง <laughs> พี่บัวขาวอ่ะน้องพลอยโชว์สวยๆลูก เออ โอ้โหโอ้โห
โชว์แล้วนะคะน้องบัวพลอยโชว์แล้ว
อ่ะยกสูงอ่ะ action หนึ่งสอง โอ้โห
อยากให้น้องนาโนโชว์เป็นอย่างนี้จังเลยพ่อ
หนักพุงค่ะหนักพุงค่ะพ่อหนักพุง
อยากให้
อ่ะพ่อพูนพ่อพูนพ่อพูนโอ้วิ่งตามบอลตามไม่ทันตามไม่ทัน นี่นี่ นี่นี่อาจารย์เอ๋ จ้าเอ๋สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
สายเพิ่มมาเจอพี่ๆนะคะ
โอ
มาเจอเพื่อน้มาเจอพี่ๆ ผมไม่อยู่แล้วผมจะวิ่งไปอย่างเดียว
ดูพี่บัวกับคุณแม่นะคะ
ผมอยากวิ่งแล้วค่ะผมอยากวิ่ง
อ่ะ
โอ้โหสุดยอดนะคะ
เออเก่ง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 ค่ะน้องพลอยเก่งค่ะ action สวยๆโชว์ซะเลยนะคะ action สวยๆนะคะ
นี่พี่บัวขาวเด้อค่ะแม่แม่เรามาเจอกันอยู่ข้างหน้าตรงนี้
<laughs>
เลยถือโอกาสถ่ายให้แม่แม่ดูเลยนะคะ
มาชมความน่ารักนะคะ ของคุณแม่นะก็ชายเพิ่มนะคะ แล้วก็น้องบัวพลอยของเรานะคะ เจอกันโดยไม่ได้นัดหมายอ่ะน้องพลอย action สวยๆลูก action สวยๆค่ะหนึ่งสองหนึ่งนี่ เออน่ารักค่ะน่ารักอ่ะ <laughs> หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยอ้าวพี่บัวจะเล่นด้วยเหรอลูกโอ้โอ้โอ้พี่บัวเก็บบอลได้พี่บัวอ่ะยกสูงๆอ่ะหล่อๆก็ได้วะผมหล่อโอ้
อัน นี้เจอผู้บ่าวแล้วค่ะนี่เจอผู้บ่าวย่ำใดนี่หันดักใส่ย่ำนันเด้อค่ะนี่
เออ
อันนี้มีลูกกี่ตัวแล้วค่ะนี่
บ่เคยหัดเซิงไหม
อ๋อยังไม่จีบสาวสักทีเลย
<laughs> ดูใช้เพิ่มนะคะ ดูใช้เพิ่ม อ่ะ
โชว์อย่างเดียวเด้อน้องโบโคยนี่โชว์เก่งมากๆ
หนึ่งสอง โอ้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  เห็นแต่ดากใหญ่ๆเด้อเห็นแต่ดากใหญ่ๆ <laughs> อ่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากความน่ารักนะคะ ของน้องพลอยนะคะใช้เพิ่มคุณแม่ทองคูณและพี่บัวขาวไว้เพียงเท่านี้นะคะ เออเก่ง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 โอ้โหดูคุณดูนะคะ คุณแม่กับพี่บัวนะคะเฮ้ ปิ๊งปังกันหรือเปล่าเนี่ยปิ๊งปังกันหรือเปล่า <laughs> ดูนะคะอ่ะ
ไปย่ำใดคันว่า ใส่โชว์ย่ำใด
ก็ขอพักความน่ารักนะคะ ของชายเพิ่มไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ